พันเทอร์โบนะคะ เป็นหม้อน้ำใหม่เครื่องยนต์ Isuzu สามพัน นะคะ ก็เป็นลูกค้าเก่านะคะที่เรียกใช้บริการนะคะกับงานวางเครื่องยนต์สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะอัพความแรงนะคะ เครื่องเดิมๆเป็นเครื่องสูบเดียวนะคะ อยากจะได้อัพความแรงเป็นสี่สูบก็ทักหากันได้เลยนะคะ อันนี้เราวิ่งมาจากชัยภูมินะคะ จากจตุรัสมาที่อำเภอหนองบุญมากนะคะ ระยะทางก็ หลายร้อยกิโลเหมือนกัน เครื่องของเราก็โอเค แรงดีไม่มีตกนะคะ ราคา turn เครื่อง turn เกียร์นะคะ ถ้าเป็นเครื่องตัว สามพัน เทอร์โบนี่ก็อยู่ สี่ ปลายๆนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ อันนี้เราก็ ถ่ายน้ำทิ้งนะคะ
แต่น้ำมันเครื่องนี้ก็ถ่ายมาใหม่
เครื่องของเรานะคะก็จะฟิตนะคะ ลอง ให้ ชัวร์ก่อนที่จะนำขึ้นมานะคะ
แต่ตอน
ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง สนใจทักหากันได้เลยจ้า